ผมมองว่ารถ standard อะถ้า CPX นะครับ เป็นรถ standard รุ่นหนึ่งที่แทบจะไม่ต้องโมเลย ผมว่าเป็นตัวจบของใครหลาย ๆ คน
อ่า
เป็นตัวเริ่มต้นก็ได้จริง ๆอะ
อ่า
ใช่ครับ
ใช้งานได้ตั้งแต่มือใหม่ไปจนถึงว่า
มือใหม่ไปยันแบบคนที่ขี่จริงจังระดับวันหนึ่งร้อยถึงสองร้อยกิโลต่อวันนะครับใช่
ใช้ยาวๆ ครับผม ตัว CPX ในระดับราคาแสนต้นๆ
ใช่ครับผม
ถึงแสนกลาง น่าจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่ง
ใช่ ใช่ ยินดี ครับผม
Super Soco CPX ตัวนี้ครับเขาพัฒนามาเพื่อใคร
CPX เนี่ยเป็น City Scooter นะครับเหมาะสำหรับทุกคนครับ
ฮะ
ทุกเพศทุกวัยใช้งานในเมืองได้ครับ
ครับ
จะขับคนหนึ่งซ้อนสองบรรทุกของอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยครับ
ฮะ ครับผมและที่ผมลองขับขี่มาแล้ว สิ่งที่ผมประทับใจเลยนะครับคือในเรื่องของระบบรองรับของช่วงล่าง
ครับผม
ด้วยด้วยล้อที่มีขนาดใหญ่สิบหน้า สิบหก หลัง สิบสี่
ใช่
รวมกับระบบการสะเทือนที่เป็นมาตรฐานเดียวกับสกูตเตอร์รุ่นกลางถึงใหญ่ ผมว่าการยึดเกาะถนนมันทำได้ดี
อืมเรามีจุดเด่นด้านการ handling